สวัสดี FC สู่ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้สิมาซ้ำโค้งสุดท้ายของครูบาวัดป่า งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567เนาะพี่น้องเนาะ อันต่องวดอัน ครูบาก็ให้ 5850นะพี่น้อง 5850ที่ครูบาให้แต่ต่องวดตะเลียกออกแล้วแล้ว เอาเฮามาตามมาซ้ำโค้งสุดท้ายกัน FC ที่โทรมาถามว่าเป็นหยัง คือ เพชรพารวยคือบ่ลงเพจบ่มีเพจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบอกไว้เลยบ่มีเพจ ที่ FC เบิ่งนั้นเป็นเพจปลอม เบิ่งได้ช่องทางเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งได้ช่องทางเดียวคือทาง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเพจเด้อพี่น้องเด้อ ที่พี่น้องเบิ่งนั่นเป็นของปลอม ที่โทรมาถามเมื่อคืนนี่คือว่า คือบ่เห็นลงเพจ บ่มีเด้อพี่น้องเด้อบ่มีเด้อ บ่มีเพจบ่มีหยัง เบิ่งได้ช่องทางเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ขอแจ้ง FC ที่โทรมาถามเมื่อคืนนี่เป็นหยังคือบ่เห็นลงเพจ บ่มีเพจพี่น้อง เนาะเข้าไปรับไปส้มค่อยไปฟัง ครูบาวัดป่านำกัน
ตัวเก่า
เดี๋ยว
กราบนมัสการครับผม
กราบนมัสการค่ะ ฝันโค้งสุดท้ายแล้วบ่ค่ะอาจารย์
แม่น
โอ
กับ้ ฝันวันที่8
ฝันว่าจังไดค่ะอาจารย์
ฝันวันที่8ฝันว่าโยมพอเราว่าฝันเห็นโยมพอ
ค่ะ
พอมัดเป็นไห้เด้ออยู่นี่ล่ะว่าซั่น
ค่ะ เอา
โอ้
แล้วย่างไปเบิ่งเรามัดอีหยังเรามัดเป็นกระสอบปุ๋ยเลย
ค่ะ
เรามัดเป็นคือ
ค่ะครูบาไปเบิ่งไปบัดนี้
ย่างไปเบิ่งย่างไปเห็นเลขขีด26ว่าซั่น
เอา
ขีด26ขีด
ขีดก็สิห่างกันก็เป็นหนึ่งบ่ฮะ
เอาคิดว่าเป็น126ซะบ่ ขีด26คนละสั่นเอา
เออ
เอาครูบาวางไดค่ะ
โอ้ย
ถ้าตีเป็นตัวเลข
ขีด
แนวทาง
เฮาก็เว้าตามฝันก็ว่าเห็นเขียนขีด26แล้วบัดนี้มาฝันวันที่ 13นี่
ค่ะ ค่ะ
ฝันจากวันพันวันที่13ว่าไปอะนะ เห็นบ่อันเขาเอาเหรียญบาทหยอดลงไป แล้วเฮาหมุนได้ไหม
ค่ะ
มันจะมีลูก
ปิงปอง
กลมๆเออลูกกลมๆแล้วเฮากัดออกมามันสิเป็นสองอันแม่นบ่
ค่ะ
ครูบาก็เลย ไปเป็นคืองานวัดนี่แหม
ค่ะ
ไปกับครูบาอาจารย์อยู่อุดรนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเป็นงานวัด อันนี้ล่ะอัน เฮาเล่นได้บ่อัน มันบ่เป็นการพนันบ่ผมโอ๊ย เห็นว่าอันเบิ่งไม่ออกแน่ว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยพากันอาจารย์มีเงินรีบบ่ครับแล้วเอาเงินมาให้2 บาท ครูบาก็เลยหยอดลงไป
ค่ะ
มันเป็นกลมๆเหมือนกันมันต่อกันเนาะ
มันสิเป็นลูกปิงปองค่ะ
เออพี่ปองอันสองอันมันเป็นสีแดงกับสีเขียว
ค่ะ ค่ะ เขาเอิ้นลูกไข่ปลา
แม่นหยอดเงินลงไปก็หมุนแค่
อืม
ค่ะ
อืม
<coughs> เลขมันก็ตกลงมาบ่
ค่ะ
<coughs> ครูบาก็กลับเบิ่งเลขข้างในเป็นเลข26
โอ
อืม้
มันตกลง
แม่น
โอ๊ย ตกลงข้างล่าง
จักแหล้ว
<laughs> คือมันสิบ่ออกงวดนี้บ่เนาะครูบา
มันคลิป
เพราะว่างวดนั้นน่ะเรานั่นตามคักเนาะ
มันคือเป็นลางบ่ครับ
2662 เนาะค่ะ
แม่นมันก็ออก63ครูบาเขาก็เอาเลขดับเขามาใส่ก็ซั่นได้
ป๊าด จั่งแม่นฝันคิ้วคักเนาะ 26 ออก 63
โอ้ย ข้อยเพราะว่าบ่เชื่อเลขดับเลขดับไปยังไปเชื่อเขาอยู่ข้อยก็ครูบาก็ได้
<laughs> เนาะค่ะ
โดดขึ้นไปเอา64พุ่น
ค่ะ
อืม
63ติดดับกูอันนั้นพร้อมแล้วก็ช่องนั้นข้อยครูบาลบทิ่มบ่เบิ่งจับมันเฮ็ดให้ข้อย
อืม
<laughs>
เออ
ดับ3ว่าซั่น
ดับสามสี่โอ้
ครูบาว่าสิ
ย
ก็บ่โทษปกติบ่เชื่อคนอื่นเด้
ค่ะ
บ่ได้ไปเชื่อโอ้
ค่ะ
ก็เลยทางว่ามันแล้วไปแล้วล่ะ
ดับสามมา
ค่ะ
นี่ล่ะ ฝันมาฝันย้ำ
ค่ะ
บัดนี้ในคืนเดียวกันนี่ก็ตื่นมาก็มานั่งภาวนา แล้วก็หลับ
ค่ะ
ก่อนสิแจ้งก็มาฝันว่า อัน ครูบาอาจารย์ที่ไปนำกันล่ะที่เอาเงินให้2
ค่ะ
บาทนะ
ค่ะ
ที่เพิ่นเอาเงิน2 บาทให้หยอดลุงหยอดอันนั้นล่ะ
ค่ะ
ท่านวุฒิท่านวุฒิว่าซั่น
ค่ะ
ท่านคือแม่นแท้วะว่าซั่น
ค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
ฝันส่ำนั้นล่ะ
อ๋อ
โอ้ท่านวุฒิคือแม่นแท้ เพิ่นว่าจังซี่ส่ำนี้ล่ะ
อ๋อ ค่ะ ครูบาก็แม่นอีหลีเนาะ ฝัน61ล่างก็เป็น61ฝัน62ก็มาเป็น 63
ก็เป็น 63
ผิดแต้มเดียว
อันนี้เขียนหน่อยด้วยนี่ขีด26นี่
เอ้า เอาแล้วบ่
ว้ายขีด
อันนั้นน่ะฝัน ในถุงปุ๋ย
ในถุงปุ๋ยนั่น
วันที่นี่วันที่8 นี่ครูบาเขียนไว้นี่
นี่ถุงปุ๋ยนี่
ค่ะ
เขียน
ฝันวันที่8วันที่8นี่ฝันว่าเห็นโยมพ่อ
ครับ
อันบ้อง
ค่ะ
พ่อมัดเป็นอยู่นี่เด้อว่าซั่น
ค่ะ
มาเบิ่งเอาเด้อว่าซั่น
มัดหยังบ่ครับ
มัดจังมัดหยังแล้ว
เม่นก็ได้ยินว่าเม่นบ่แม่นบ่ครับ
แล้วมัดก็ แล้วเอากระสอบปูนกระสอบปุ๋ยนี่
ครับสอบปุ๋ยมัดปาก
มัดใส่ต้นไม้เว้นมัดต้นไม้
ครับ
อ๋อ
มอง อัน พอมัดไว้นี่ มัดไว้นี่เด้อว่าซั่นเรามัดอีหยังเห็นแต่ว่าในกระสอบปุ๋ยนั่นมัน
ค่ะ
เราเอาพวกสัตว์เอาหยังมามัด
ค่ะ
บ่ไปเบิ่งบ่เห็นมันสอบเป่าเห็นแต่ตัวเลขในกระสอบปุ๋ย ขีด26
ขีด26นี่แล้วผมเขียนขีดที่บ่เป็นเลขหนึ่งขีดตีเป็นหนึ่งก็ได้ครับ 126
อ๋อ
มันก็สิเป็น126ก็ได้เดะแม่นบ่ค่ะครูบา
หรือว่าขีดหรือขีด
บ่ฮู้
หรือขีดเป็น16ไก่ FC เบิ่งเอาฟังเอาตีเอา
แล้วบัดนี้อัน มาก็มาวันที่ เด้ นี่ตัวนี้มันมาหลอกอีกเด้
ครับ
นี่ ฝันเห็นคักด้วยกันเด้นี่ฝัน จำวัดเนี่ยก็เว้น จำข้าวเดียวเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปเห็น06ฝันเห็นเบ้าได้อยู่อันฝันเห็นว่าพระหัตถ์มาวัดเนี่ยมาเฮ็ดคลิปรถพติดลม
ค่ะ
รถพติดลมครับ รถ ได้ยินเสียงรถไถนอกผู้บ่าเลยยางไปเบิ่งไปเห็นสังกะรีนี่ กวาดตาด
ค่ะ
ไปอยู่รถซอย
ค่ะ
พระหัตถ์
ค่ะ
รถเป็น รถ กระบะสีขาว
ค่ะ
ป้ายทะเบียน206
เอ้า206เอ้าก็เป็น20คือเก่า วกไปเวียนมาก็สิอยู่ใน 26 26คือเก่า
ก็อยู่ในนี่ 206
แม่น วกไปเวียนมานี่สิ
อันเห็น206ครูบาก็เลยบ่เขาครูบาก็เลยมาเขียนไว้นี่06ซื้อ
ค่ะ
ไปแห้งลายไปข้างนอกแต่ว่ามันยังมีติด26อยู่
อืม ค่ะ
มันก็มีอยู่
ก็ยังติด26อยู่เด้อค่ะ
มันติดกระยา
ค่ะ เอา
มันฝันมันนี่มันจะยังไงบ้างเนี่ย เขาก็บอกไปตามเนื้อผ้า
ค่ะ มันจะเป็นตัวใดก่อนค่ะครูบา
มันเขาจะเนียนเอา
อิหยังเกาะอัน0
อัน
206
206 รถ
206 นี่เด้เขียนแล้วนี่
206เอาตัดเหรียญช่วยเหรียญเอาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่
มันก็มีเว้าง่ายๆก็ มันก็มี26 เน้น
เตรียมสกาว
26กับ06นะ
เอ้
ค่ะ
วันนี้ครูบาไปซื้อ26น่ะตกแรกมากแล้วฝันว่าได้ป่าอยู่ในหลุม
ค่ะ
ตอนมันน่ะ
ค่ะ ฝันอ๋อไปซื้อ26แล้วฝันว่าได้ปลาติค่ะ
นี่ฝันวันที่8นี่ก็เลยซื้อ2662เว้น
อืม
ตกแรกมากกับฝันว่าไปย่างไปในทงให้ทงง่ายล่ะ
ครับ
เขาเพศหลุมดักป่าหลุมคือจังเขาขุดหลุมไหม
ค่ะ ค่ะ
ขุดหลุมแล้วอันหลุมรอป่า
ค่ะ
มันไม่หลุมน้อยๆนี่หลุมใหญ่ๆ
ค่ะ
ป่าน่ะเต็มอยู่ในหลุม
ค่ะ
จนเก็ดแห้งเลย
ไอ้เหรียญน่ะ
ค่ะ
ครูบาก็เลยเอา
อ๋อ โอ้เอาอยู่แม่นบ่ค่ะ
ไม่เอาแล้วเนาะ เอาใส่ขมองเลยเหรอ
โอ้
โอ้เอาอยู่ติครับโอ้ได้เขาแล้วเขาแล้ว
เข้าแล้วคันว่าซั่นได้เอาอยู่นี่อัน26นี่เน้นเลยแม่นบ่ค่ะนี่
เขาแล้ว
เสี่ยง26กับ58สองคู่เท่านั้นแหละ
ว่าเลขบ่หลายคู่วงกลมอยู่ว่าหั่น
บ่วงแล้วขีดใต้เอา
มันขีดหมดกูเอาตัวละ
บ่ติ
58เนี่ย
ค่ะ
58 85กลับเอา
58 ครับเอาเขียนอันนี้ล่ะบ่
ค่ะ
กลับตัวนั้น
ค่ะเอาครูบามั่นใจ58กับ 26เพราะ
ครับเอาตัวนี้ล่ะเอา บ่นั่นดอก
ว่าง่ายๆก็คือ
ว่า
บ่วง
อันโตกันก็คือ50กับ06
ค่ะ
โอ้ย ก็เพื่อนผมตัวเด่นนี่ตัวนี้ <laughs> ส่วนตัวมัก
โอ้เห็นคักดิป้ายทะเบียน
ค่ะ
พระหัตถ์รถติดลมไหม อยู่กับบ่ขึ้น
เป็นรถประหัสบ่ครับ
แม่นในฝันพระหัตถ์ก็สิมาเฮ็ดคลิป
แต่ว่ารถประหัสมัน4 แต่ว่ารถประหัสมัน4เก่าเด้ครับ
บ่ในตาข้อยในข้อยเห็นมันเป็น06
โอ้เฮ้ยอันว่าเพื่อนว่า
206
ก็เพื่อนรถหา
อืม
แต่ว่า
รถก็ติด
แต่ว่าครูบาเห็น206เนาะ
แม่น
เออแต่ว่ารถประหัสนี่เป็น4มันเป็น49
ฝันว่าเรามาเฮ็ดคลิปรถพอติดลมคือว่าในฝันน่ะมันสิเป็นยามฝนนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เดือน6นี่ล่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้ออันนี้คือต่องวด
ค่ะ
8550อันนี้ตีเป็นหนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
สิ
ขีดขีด
ก็เห็นแต่ว่าง่ายๆก็คือ เลขเนี่ยคือ เน้นที่สุดก็คือแต่บ่ฮู้บนฮู้ล่างเด้
เนาะครับเนาะแม่น
เขาบ่ว่าบนว่าล่างคือจัง
อันนี้ อันนี้อันนี้เลขนิมิตเนาะครับเนาะ
แม่นอันคันเขาว่า
เป็น
ล่างนั่น61คืองวดน่ะคันเขาบอกเฮาก็เว้าแต่ตามฝัน
เนาะเนาะค่ะพระอาจารย์โอ้ยคันเป็นตัวนั้นเราก็เอาตามฝันเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้เขาบ่ว่าบนว่าล่าง
เอาเราเอาตามนี้ก่อน
แล้ว แม่น
ค่ะ เอา
เน้นก็คือ26 กับ 58รองก็06กับ50เท่านั้น
ครับ ครับครับ
เลขแนวทาง4คู่ ถ้าตัดมาเล่นซอยมาเล่นนี่แนวทาง4คู่
บ่หลาย เนี่ยมันเต็มถุงแล้วเนี่ย
อืม
เต็มถุงเต็มกระเป๋าแล้ว
126 026เนาะพี่น้องเต็มกระเป๋าเร็วพอเพจวางเอา
อ่าแม่น
อืม
16 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567ครูบาวัดป่าตามโค้งสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้อง เอาเพิ่นฝันว่า ครูบาฝันว่าได้ปลาเต็มหลุมเนาะค่ะพี่น้องบ่แม่นเข้าละบ่
เข้าแล้ว
เอาแฟนคลับของครูบาฟังดีๆเด้อค่ะได้ปลาเต็มหลุมเข้าแล้วเด้อค่ะแนวทางของ
อืม เข้าแล้วมันเข้าหลุม
ค่ะ เอา อันต่องวดก็มี50กับ58เด้อค่ะเอามาฝันย้ำอีกก็มี126แล้วก็206เน้นๆ ครูบาบอกว่า26กับ06เอาเน้นไปนำแน่ว่าซั่นเอากราบขอบพระคุณค่ะครูบา
เออ
ที่ให้แนวทาง FC ทั้งช่อง
อ่ะกราบนมัสการครับผม
เออ
อ่ะกราบนมัสการค่ะ
อ่ะ ขอให้พี่น้องรวยๆเฮงๆปังๆกันมื้ออื่นมื้ออื่นได้ตบทั้งมือทั้งตีนเด้อ
อ่ะ ค่ะ เอาขอให้เงินเต็มกระเป๋าสุขูสุคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตบแต่มือเลย ตบตีหงายท้องเลย
ถือรางวัลที่หนึ่งเลขท้าย2 ตัว 3ตัวเด้อค่ะพี่น้อง
เอามันดีใจไหมครับมันดีใจ
FC ทั้งช่อง
มันได้โชคได้ลาภเงินเทวดา
ขอให้มีโชคสุขูสุคนเด้อค่ะเอา พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับผม